ศิลปะการต่อสู้ มวยจีน คาราเต้ เทควันโด มวยไทย แท้จริงแล้ว อันไหนคือศาสตร์อันดับหนึ่งของโลกล่ะ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู map ต่อสู้ที่รวมศาสตร์การต่อสู้ทั้งโลกรวมไว้ที่นี่ จะมันขนาดไหนไปดูกัน สวัสดีครับผมอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมและอยู่กับ map การต่อสู้ที่ทุกคนเรียกร้องกันเยอะมาก Legends Battlegrounds ผมเห็น map เนี่ยมานานมากครับทุกคน คนเล่นตอนนั้นที่ผมเห็นเนี่ยประมาณหลักพันต้นๆแต่ตอนนี้คนเล่น 2,600 คนแล้ว ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดที่ไกลมาก ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันไกลยังไงครับ ทั้งเกมมี 2 ตัว What the fuck ทั้งเกมมี 2 ตัวแต่คนเล่น 2,600 มันเยอะมากเลยเว้ยทุกคน แม่งบ้ามากเลย แต่แล้วถ้าผมทำ map Battlegrounds เองล่ะ ทุกคนอยากเห็นไหม ใครอยากเห็นหรือมีคอนเซปต์คิดว่าเป็นอะไรดี สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคนเพื่อมันน่าสนใจอ่ะ แล้วผมเอามาทำเองอ่ะ มันน่าสนุกเหมือนกันนะเออจริงป่ะ ถ้าสมมติผมทำใช่ไหมเราอาจจะได้เห็นระหว่างการทำว่ามันเป็นอะไรยังไงฮะเพราะว่าโคตรเจ๋ง ลูกเพจก็บอกว่า map นี้เนี่ยมันค่อนข้างลื่นนะครับทุกคนแล้วเป็นการต่อสู้นะครับผมจริงๆเนี่ยมันมีเยอะมากในการต่อสู้เนี่ยผมเนี่ยชอบอ่านการ์ตูนต่อสู้เยอะมากๆนะผมนะแบบต่อสู้เวอร์เวอร์วันพีซหรือต่อสู้ที่เป็นแบบ martial art ศิลปะการต่อสู้เนี่ยแม่งของโคตรดีนะผมแว็บแรกที่เห็นนะทุกคน map ก็เหมือน The Strongest นะครับผมนะส่วน dummy ไม่ใช่โงกุลนะฮะมาลุยเลยดีกว่า การต่อยไม่เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นเหมือนแบบ เอามันต่อยแล้วแบบมีเหวี่ยงหมัดใช่ป่ะ skill แรก Dragon Rush เป็นแค่ท่าแรกธรรมดา ก็มีเอฟเฟกต์ขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจนี่ ขอดูท่าแรกชัดๆอีกรอบ อ๋อแบบจับปึ๊บแล้วก็เหวี่ยง แล้วก็แบบ uppercut ป๊าบท่าสอง Tiger Palm ฝ่ามือพยัคฆ์อย่างนั้นเหรอ ฮะ อะไรอ่ะ ไม่มีเลย Tiger Palm อ๋อแบบเป็นหมัดแบบปึกใกล้ๆอะไรอย่างงี้ป่ะ หรือมันเป็นไอ้นี่วะทุกคนหมัดมิลลิเมตรป่ะ ไอ้ที่เป็นแบบบูสลีอะที่มันค่อยแก้แล้วมันปุ๊บ skill 3 Panther Combo เยโดแบบปุ๊บปุ๊บตุ้ง Martial Art เนี่ยบางทีอาจจะเป็นพวกยิปมันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะไม่ก็บูสลีอะไรเงี้ยไหนขอดูท่าสามชัดๆอีกหนึ่งรอบสิ โอเคนะครับถ้ามองจากข้างหน้ามองไม่รู้เรื่องนะครับทุกว่ามันดึงฉากนะทุกคน5 4 triple kick counter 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 โดยการแบบหมุนเตะ3รอบใช่ป่ะเฮ้ยมันก็ดูแบบเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูท่า finish กันก่อนที่จะดู ulti นะครับผม Dragon Rush จับแล้วก็ต่อยปับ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 เฮียเมื่อกี้ขาแม่งชี้ฟ้าเลยวะ ว้าวอันนี้เป็นเหมือนแบบปกติต่อยแล้วก็เดินอันนี้เป็นต่อยแล้วก็จับ suplex แทน3 อ๋อคือที่สังเกตนะครับว่าคนทุกท่าเนี่ยจะเป็นการแบบกระแทกลงพื้นนะผมเคาน์เตอร์ แหมกระแทกลงพื้นทุกท่าจริงทีเด็ดของเราจงตื่น Dragon Fury ความโกรธของมังกร ใจร้าวขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมที่สะดวกปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปรโมชั่นจุกๆต้อนรับ 11 11 1 Clever Coin คูณ 2 สำหรับเกมบนเว็บไซต์ 2 add LINE @cleverpay เพื่อรับ Code ส่วนลด 100 บาท มีจำนวนจำกัดนะ 3 flash sale หลายเกมดังลดสูงสุด 30% เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น และอย่าลืมนะครับ ยังมี Code ใจร้าวด้วยนะ ยิ่งใช้ยิ่งได้ลดเพิ่มอีก ยังไงก็ฝากเว็บเติมเกมเจ้าแรกที่มาสปอนใจร้าวด้วยนะครับทุกคน เข้าไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับผมพ่อผมจะได้สปอนผมไปยาวๆนะครับทุกคน เฮ้ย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  คืออะไรมุราสกิอ๋อหยินหยาง เชียวอ่ะเฮ้อ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ตัวอื่นที่อยู่ไกลๆมึงกระเด็นไปนู่นเลยเหรอเชี่ยพลังของฉันเนี่ย ได้ทำการถูกปลุกแล้วยังไงล่ะ ดูสิว่า ulti ที่อลังการขนาดนี้ skill อื่นจะเป็นขนาดไหนกัน Dragon บิด โอ้มาถึงมือมี cutscene กันเลยเหรอ โอ้ปับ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 ต่อยเสย เชี่ยกระดูกหักว่ะเอาว่ะหัวแล้วมันบินไปนู่นเลย เริ่มแรกโดยการเหมือนแบบ dash เข้าไปเร็วๆใช่ป่ะ แบบพุ่งเข้าไปปุ๊บแล้วก็ combo ต่อยรอบตัว skill 2 Dropping Fang กรงเล็บอย่างนั้นเหรอ เตะลอย อ๋อเป็นแบบท่ากระโดดส้นเท้าฟาดนม Skyfall Bomb หุยหุยหุยเชี่ย ฟ้าถล่มโคตรตึงแบบว่าเสยลอยขึ้นฟ้าแล้วก็กระโดดแบบ Swanton Bomb แบบตูมจากการต่อสู้เนี่ยผมว่ามัน feel เหมือนคล้ายๆพวกแบบจะบอกว่าคาราเต้ก็ดูไม่ใช่มันดูผสมหลายอย่างนะเพราะคาราเต้เนี่ยไม่ค่อยมีแบบท่าจับทุ่มอะไรอย่างงี้เท่าไหร่คืออะไรรวมแบบมวยปล้ำยูโดคาราเต้เอาหมดเลยอย่างนั้นเหรอ skill สี่ หุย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  อะไรไม่ได้ซุยเร็วเหรอ แค่โดกระโดดทีบ เฮ้ยไอ้นี่เหมือนเคเจเลยทุกคน อ๋อ อ๋อ ไก่ไก่ มันคือไก่ลาตีทุกคนจากนารูโตะชัวร์ 100% เพราะมันจะชาร์จเฮ้อ แล้วก็กระโดดทีบมาละเชี่ยโคตรใช่โคตรใช่โคตรใช่ นี่ดูดิใช่เลยเห็นปะ โอเคดูอยากหน้าเต็มๆแต่ว่าแอนิเมชัน cutscene เนี่ยผมว่าน่าจะเอามาจาก KJ นะ feel แม่งเหมือนมากเลย เยโดเฮียโคตรอันตรายเลยวะตัวนี้มันจะ combo ยังไงครับทุกคนเพราะว่าแต่ละท่าเนี่ยมันดูแบบกระเด็นอัดไปไกลหมดเลยนะใช่ปะโอ้น่าจะ combo ไม่ได้น่าเป็นท่านัวมากกว่าตัวที่2จุน Early Access 299 What the fuck นี่กูยังไม่ทำอะไรเลยกูจ่ายไป500แล้วเนี่ย No more game จุนตัวอะไรวะ อันนี้เหมือนโจมตีคล้ายๆตัวแรกนะทุกคนดูไม่ค่อยมีอะไรต่างนะ เดี๋ยวนะกูต่อยหมัดเดียว ulti มาคืออะไรไม่ได้เอากูกดเลยนะ
You shouldn't have done that.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
Come.
ฮะ ฮะแล้วมีท่าเดียวด้วย ซาเวจแฟง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
No more games.
เฮ้ย เจโดเจโดเจโด เจโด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 เจียเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยว่ะ อุ้ยอันนี้คาราเต้ทุกคนเชี่ยผมจำได้ท่านี้เชี่ยกูดูว่าเคเจมันอลังการเลยว่าเมื่อกี้ถ้าใครเคยอ่าน เคนอิจินะครับทุกคนลูกแกะพันสิ่งนะครับการ์ตูนมันน่าจะเก่าละมันเป็นศาสตร์รวมการต่อสู้เป็นการ์ตูนที่สนุกมากครับทุกคนแล้วท่านี้แม่งใช่อ่ะคือท่าประจำพระเอกเลยกูขออีกรอบด้วยเชี่ยตื่นเต้นเราใจจัด เจโดเจโด
No more games.
เจโด ไอ้เชี่ย โคตรเวอร์ เชี่ยเวอร์จัดเดี๋ยวนะทุกคนผมเพิ่งเห็นอันนี้มันคือโดโจนี่ว่าสถานที่ฝึกใช่ปะโคตรเท่มันเก็บรายละเอียดดีจัดมาท่าหนึ่ง
Pathetic.
ไอ้เชี่ยอ๋อเป็นต่อยแล้วก็ dash ไปต่อเองอะ
Pathetic.
เชี่ยตัวมันดูอวยกว่าตัวแรกเยอะเลยวะ skill 2ออกแบบแล้วก็วงเล็บเป็นขวด
Allow me.
อ๋อต้องโดนด้วยนะ skill 3 Fang Dance เชี่ยท่าแม่งดูอลังการนะทุกคนแม่งตัวแม่งอย่างเวอร์เลย skill 4มีดเหรอ อ๋อเหมือนเป็นเอามีดมาใช้แต่ในศาสตร์การต่อสู้เนี่ยผู้ที่ใช้อาวุธน่ะจะโดนหาว่าเป็นคนขี้ขลาดนะแต่ในการต่อสู้จริงน่ะแค่ชนะก็พอแล้ว เยโด เยโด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 คนตึงก็อันตรายท่าแรก finisher วิวิวิอะไรวะอ๋อดาบขึ้นมาฟัน
Your fight is over.
เป็นแค่ Roblox เราต้องทำขนาดนี้เลยหรือเหมือนว่า2กับ4จะไม่มี finish นะครับผมตอนนี้ผมว่าผมได้รับการฝึกฝนที่มากพอแล้วไปจัดการไอ้พวกศาสตร์ต่อสู้ชั้นต่ำดีกว่า Let's go ผมเดานะผมว่า map เนี่ยคนเนี่ยต้องเล่นเก่งเว้ยเพราะว่ามันมีแค่2ตัว skill play เนี่ยน่าต้องสูงมากโน่อันดับ1 kill ไป 1,900 ตัวก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยฮะเฮ้ยเชี่ยมีคนปกติ มาดิวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เป็นแอดบุญปะ เฮ้ยเชี่ยไอ้นี่โหดมากทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮู้ฮู้ฮู้ ไอ้ที่หัวโกโจกูกลับข้างเลยโอ้ไอ้นี่คิว 1,300เราเจอบอส map สินะเมื่อกี้ต้องหาเป้าหมายที่ดูแล้วน่าจะอ่อนนี่ไงกูเจอแล้ว นี่ไงกูเก็บ score kill ก่อนเอาหนึ่งตัวแบบเอาเลิกเอาชัยUnlock the Rookie Title เปิด first blood ได้ปลดล็อก วะ กูเพิ่งเข้าเกมมา กูเพิ่งเข้าเกมมาเอง ตาย กูตายเลยหัวกูขาดกลายเป็นโกกับโจวิ ขออนุญาตลัด ขออนุญาตลัดก่อนครับ วิเชียเขาเติมไม่ทันเฮ้ยผมพลังตื่น แกเจอพลังตื่นของฉันหน่อยรวบรวมลมปานยิงยาวตัวพลังล่างเสือ โอ้จ้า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 โกไม่เน่อามาไน ตอนนี้ข้าไม่ได้โกรธเจ้าแล้ว ไก่ ราตี ไอเชียไม่โดน เฮ้ย ผมโดนอยู่ในวังวนยิงยาน ซูเปก มาดิ วัดโอ้โหเจียกระจุยกูบอกเลยกระจุย เฮ้ยผมน่าใช้การันตีอีกรอบ อ้าวแล้วโดนเต็มเต็มครับ แกไม่รอดแล้ว ว้า ปัง ทีเดียวตายเวอร์เวอร์เกินเฮ้ยเมื่อกี้ผมฆ่าอันดับหนึ่งทุกคนไอ้เหี้ยกูมันก็เตะอันดับหนึ่งตายอย่างฮะมันมาเอาผมแล้วโทษครับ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 เอ๊ะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะกูโดน3คนรุมนี่ว่ะ อ๋อหรือเป็นเพราะว่า มันคือองครักษ์ เฮ้ยไอ้เหี้ยสามคนเป็นลูกผมจริงพี่บอดี้การ์ดด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะไอ้เหี้ย power of friendship คือมึงขึ้นอันดับหนึ่งแล้วอ่ะมึงยังต้องมีลูกหาบอีกเหรองงมากเลย นี่ power of friendship power of loser <laughs> ไอ้เหี้ยมันเอากูจริงจังมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ ไอ้เหี้ย มันจริงจังอะไรขนาดนั้นวะ ไอ้เชี่ยโกโจถึงกับงง เจอละยืนเฉยเหรอยืนเฉยเหรอยืนเฉยเหรอ มาดิ กูไม่สนหรอกว่ามึงเก่งขนาดไหนอ่ะ กูลานแล้วกูหนีกูลานแล้วกูหนีอะไรนี่เอาเป็นที่อ้าวเฮ้ยกูขอโทษ เฮ้ยผมเคาน์เตอร์ได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ยผมเคาน์เตอร์ได้อ่ะ
No more games.
ไอ้เชี่ย เปลี่ยน map นะครับทุกคนนะมันแบบใช้ teamer อะทุกคนผมไม่ได้มีปัญหากับ teamer แต่แบบมึงอันดับหนึ่งไอ้เหี้ยแล้วแบบมึงแพ้พวกมึงเรียกเพื่อนมาลุมไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเลย ห้องนี้ 1,000 คิวเฮ้ยค่อยดูง่ายขึ้นหน่อย
Pathetic.
น่าสงสารนะแกนะ อัปเปอร์แคโต แทงขออนุญาตแทงนะครับขออนุญาตแทงนะครับ ขออนุญาตแทงนะครับ เข้ามาตรงๆอย่างนั้นใครจะไปโดนล่ะ ตายละ
Pathetic.
ตูมเฮ้ยนี่ทุกคนเดี๋ยวมันก็มีติดแบบธรรมดากับติดแบบ combo มันต่างกันยังไงวะ ulti กลางวงแบบอลังการหน่อยละกันนะ เอามาสิ
I shouldn't have done that.
อยู่ไอ้โม ว้าว
Call.
ฉัน ตื่นแล้วยังไงล่ะเกียร์เซกันโด นี่ไงแล้วก็ โดนไปเอ้าอ๋อมันต้องรวบถึงจะโดนโอ้เชี่ยเงาเลยทุกคนแล้วผมนึกว่าแค่แบบกรงเล็บโดนก็โดนหมดแล้วนะ โดน โอเคจับหนึ่งตัวใครวะเนี่ย
No more games.
ซา ซา วู้ เฮีย โคตรอันตรายและนี่แหละครับเส้นทางสู่การเป็นนักสู้ของผมไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมหรืออยากเห็นแมปอื่นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเจอกันครับ ว้า